อือฮึ ทับหนักอยู่นะ เขาเล่นทับหนักอยู่อะ แต่ไม่ใช่ปัญหา หลังๆเจอแต่คนเล่นทับหนักเยอะมาก เอาบวกหนึ่งเต๋าออกแล้วกัน นี่ออกด้วย ฮิวเก็บไว้ โอเค การ์ดชาร์จคงไม่ต้องจำเป็นเพราะว่ามีปืนแค่กระบอกเดียว แต่ปืนกระบอกนี้หนักอยู่นะ ทับหนักนะเนี่ย ทับหนักคืออะไร ทับหนักคือตัวละครที่เขาจัดทับมามีแต่ตัวความจุหนักๆ เช่นอย่างอ่าตัวค้อนของผมเนี่ยความจุอยู่ที่ อ่า ความจุทับอยู่ที่ห้าอย่างเงี้ย ไอเนี่ยความจุทับอยู่เขาก็จะจัดมาหนักๆประมาณ สองสาม ตัวปกติ มันก็จัดยังไงก็ได้แหละ จะอธิบายยังไงดีทับหนัก คือเขาเอาแต่ตัวหนักๆมาครับ ตัวพวกอ่าความจุหนักๆมา ซึ่งข้อดีมันก็คืออ่ามันตีแรงครับ แล้วก็ทักษะอะไรมันก็จะดีกว่าพวกความจุน้อยๆ ไม่ใช่ดีกว่า ใช้คำว่าเอื้อกว่า แต่ข้อเสียมันก็คืออ่าเอาตัวละครมาได้น้อยครับ โอเค ผ่าน โล่ เอามากันปืนครับ ปืนอยู่นู่น ปืนยิงเข้าแน่ โอเค จบ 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 มีตัวหนักอยู่ประมาณอ่า สามตัวครับของเขาเป็นนี่ เป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวปืนนี่ อ๋อ ลากเข้า ลากเข้าแล้วตีทะลุ เหมือนจะเล่นไม่เป็นนะคนเนี้ย เพราะว่าปกติแล้วตีทะลุมันเอาไว้ตี โอ้ เข้ามาล้อม อืม กะเอาให้ตายเลย แอบ เขายังยิงไม่ได้นะ อืม กะเล่นพลโล่ผมก่อนเลย พูดผิดพูดใหม่แล้วเขาเล่นไม่เป็นเนี่ย เหมือนเขาเดิมพันในแต้มเดียวเลยอะ ตัวหนักเข้ามาไหม ตัวนี้เนี่ยเกราะเยอะมาก ต้องเอาธนูยิงเจาะเกราะก่อนสักแต้มสองแต้ม คุณธนูยังสั่งการยิงไม่ได้ครับ เติมประชิดไว้ก่อนแล้วก็จบไป มานี่ ดึง จะตีไหม ไม่ตี จ่อไว้ โอเคจ่อ อุ้ย เจ็บนะเนี่ย จ่อไว้ จบ ใจเย็น อือหือ เจ็บ จบไปก่อน ยังไม่ยิง โอเค จบ คนนี้ตัดสินใจขาดพอสมควรนะ กะทุ่มมาครั้งเดียวเลยอะ ถ้าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็คือแพ้ ผ่าน ผ่าน โอเค ผ่าน ผ่าน เดินขึ้นบนล็อก โอเคครับ เรียบร้อย ล็อก เขาก็น่าจะมาล็อกเราเหมือนกันครับ โอเค ปิด อือหือ เจ็บนะ โอเค เหลือสองเต๋า ตี ปืนทำอะไรไม่ได้ครับยังทำอะไรไม่ได้ปืน โอเคจบ ธนู ยิง ไม่ตาย ซ้ำ ตายไหมก็ยังไม่ตายอีก ตี ตายครับเรียบร้อย เปลี่ยนแนวทางอุ้ย ถอนโพโลออกเป็นอะไรที่คิดผิดมากครับ เขายิงเข้าสองเต๋าเลยนะเนี่ย ยังจบ อือหือตั้งใจยิงครับเมื่อกี้เนี่ย ถอย ยิงเล่นๆไปก่อนครับใจเย็น เคลากเข้ามา เหลือสามเต๋า ตี กันได้อีก บัฟเต๋าครับละลายเต๋าอ๋อละลายการ์ด แทง จบ อืมต้องภาวนาเอาดีๆเลยแหละ อือหือยังไม่ตายครับรอดอยู่ ไม่รอดละ อือหือ ตีทะลุ นั่นไง ล็อกเสา อือหือ เจ็บ หิว หิว ถ้าตีผลักออกไปจะได้ครับ แต่จะเสีย ลังเลไปก็ไม่มีประโยชน์ สูญเสียหนักมากครับรอบนี้ โอเค ยอม